ติดตามครับยกสุดท้ายครับ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ครับมวยไทยจะต่อยหมัดอุ้ยต่อยหมัดเสือเพลง
โอ้ยเจ็บ
การเสริม ไม้ตายครับไล่ไปสุดท้ายครับ
โอ้โอ้เหมือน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 
ต้องไกลแล้ว
ไปเล่นหมัดเงาะไม่ยอมนะครับ
เอาเอาเอา
เอ้ย
ไม่ยอมนะครับ
เอา
บ่สู้บ่ได้ผมเฮ็ดบ่ได้ยกได้เลย
เสียงนะครับกัดฟันต่อยเลยต้องไกล
ได้ก็เสียเลยเอา
เงาะ
กาอะไรกาเสียเอา
โสมหัวใจ
น้ำเงินกับกาเข้าแล้วการเล่นแล้วนี่
สี่
ร้ายหน่อย
กล้าจริงจังแล้วก็เยอะเนาะ
เออ
โดนก็
พลาดเลย
ได้นะครับช่วงต้นน้ำ
เออพลาดแล้ว
โอ้
โอ้
อุ้ย
หมัดฮุกซ้ายครับ เสือชินไม่กลัวแล้วครับหมัดนี้
โอ้ตอนนี้เสือยิ้มออกครับแต่ว่าต้องดูครับเงาะไล่แล้วครับตอนนี้ ร่างกายอาจจะดูยังไม่เข้าที่ครับต่อย
โอ้
เอ้ยแพ้หมัดมา
โอ้
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยหมัดเอาเว้ย
เดี๋ยวมียุบ เดี๋ยวมียุบ
เอาเอาเอา
เอาดิ
เอ็ดแม่
เอ้ย
เดี๋ยวก้อนเลยเข้าไปมัว
เดี๋ยวก็จนได้นี่ทำคีบแล้วครับ ทำคีบต่อยเร็วๆ
ทีมงานมงคลเชือแก้วสั่งเร่งเลยครับ ดอกสุดท้ายแล้ว โอ้โหต่อยไม่โดนก็โดนแข้งสวนทีนะทีอีกดอกนึง
เดี๋ยว
หลังจากหยุดไปนานครับ เงาะป่าวันนี้
ออกแล้วแล้วนั้น
ได้เสือ
เมื่อยแล้ว
มีเสียวหน่อยกองเชียร์
ไม่แล้ว
เจอ
เจ๊แต๋วอยู่ตรงไหนไม่ทราบ
เจอเสือ
แดง
ไม่แล้ว
ตะปบหรือเปล่าครับตอนนี้อาครับเสือถอยครับ
แดงห้อยไว้ก้อน ก้อนแห่งเก่าสไตล์เก่าก่อน เดี๋ยวห้อยอ้อมโดนมัด
ต่อย
เอ้
จังหวะ
กอดไปแล้ว
ให้ของเสือชิน
เมื่อกี้นี่มันมันอาศัยก้อนเหรอหญิงมาสู้อาศัยก้อนแล้วแห่งเขาน้ำเงินตัวนี้ตายเลย
อัดเต็มเหนียวเหมือนกันเตะขู่บอกพอแล้วก็จะตกแล้ว แต่ว่ากอง
ก็
นี่
เชียร์ไม่ฟังเสียงครับ
แข่งเขาเลยเนาะตายแล้วมันน่ะ
อันนี้มันเอออันนี้มันห้อยแล้วมันยังโดนมัดนึงแทงมา
เสียงระฆังยังไม่ ยังไม่ดังคุณมวย
ยังเป็นนาทีทองอยู่โอ้ครับ
เนี่ย
กลางยกสี่นะครับ เสือคิมกำลังจะอยู่ในสภาพที่
เดี๋ยว
ตกอยู่ในสภาพที่เสือลำบากนะครับแต่ว่า ก็กลับฟื้นขึ้นมาได้ด้วยศอกนะครับ
จุกมัดห่างไปเนี่ย ยันเอาก็เปิดอ่ะ
เออ
แต่ว่า
อ่า บอกก้อนอ่ะ
น้ำหนักหมัดนั้นเข้าครับตอนนี้
บัดเดียว เออ
ฝ่ายโดนนะเหมือนยังไม่ดีพอที่จะหยุดเสือชินได้นะ
อีกหอยอีกแล้วอืม
ชิน
พับ
ต่อรองครับเห็นหมดครับอาวุธของต้องไกลตอนนี้
ไม่
ห้อยยันห้อยยันนะ
หางหมัดมานี่
อืมอืม
เอาหมัดแรกไปหมัดแรกไป
ไว้ก็เออ
เนี่ยขับมาถึงก็เราผักนะ
ก็ถือว่าเป็นคู่มวย